สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีครับ มื้อนี้เฮาอยู่ที่ร้านตำเมียป๋าขอนแก่นครับ ร้านนี้เพิ่นก็ขึ้นชื่อครับ ดังอีหลีในขอนแก่น รสชาติเพิ่นก็แซ่บนัวครับมีหลากหลายเมนู ที่ขาดบ่ได้ก็คือเวลาเฮามาร้านเพิ่นก็จะมีตำเมียป๋าครับจานใหญ่ๆครับแซ่บอีหลีรสนัวครับ ราคาก็ร้อยกว่าบาทครับร้อยแปดสิบเก้าบาทนี่ละมั้งถ้าจำบ่ผิดมื้อนี้ลุงพานทองพาทีมงานนะครับมาเลี้ยงฉลองครับเลยจัดเต็มนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่อมไก่ไก่ย่าง เอ็นไก่ทอด ลาบ ก้อย ซอยจุ หอยลวกตำหลวงพระบาง มีแต่แนวแซ่บๆครับเต็มโต๊ะขนาดนี้ราคาบ่เกินพันครับ ก็อยากให้พี่น้องมาลองมาชิมมากินกันนะครับร้านนี้ก็หาบ่ยากครับอยู่แถวหลังหออินเตอร์ครับหรือเขาเรียกว่าประตูเขียวตรงนั้นครับห่างจากตรงนั้นบ่ไกลปักหมุดมาเลยครับเห็นบ่ครับลุงก็จัดเต็มครับมื้อนี้ กินบ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้ครับลุงก็จัดเต็มอีหลีลืมบอกไปครับอยู่นี่นะครับเพิ่นเป็นบุฟเฟ่ต์ผักครับผักนี่เฮายังเอาไปหยิบได้ตลอดเลยครับร้านเพิ่นนี่ก็ลูกค้าหลายครับแต่ว่าเฮาบ่ต้องรอนะครับสั่งแป๊บเดียวได้ทันทีครับถ้าบ่โดนครับก็เลยเป็นที่ติดอกติดใจทั้งรสชาติและการบริการให้ลูกค้าครับหม้องจอดรถก็สะดวกสบายครับสำหรับร้านตำเมียป๋าครับเพิ่นเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งครับ เปิดซุมื้อครับยกเว้นวันอังคารครับเป็นวันหยุดครับ
ทุกคนสายแซบมาลองหรือยังตำเมียป๋าหลังมอขอเมนูอาหารอีสานเพิ่นมีให้เลือกหลายคักเบิงเบิงเบิงจานนี้เอิ้นว่าตำเมียป๋าจัดใหญ่จัดเต็มอีหลีราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอาใจสายกินเนื้อมีทั้งซอยจุก้อยดิบและอื่นๆอีกมากมายสายเนื้อพลาดบ่ได้เด้อสาย healthy มักกินผักก็จะถูกใจสิ่งนี้เพราะที่นี่ผักตักได้แบบบุฟเฟ่ฟรีไม่อั้นอีกเมนูใหม่ของทางร้านก็คือตำหลวงพระบางเด้อแซ่บคักสายแซ่บบ่ควรพลาดมาลองมาชิมมาตำกันเด้อแซ่บนัวสุดยอดอีหลี ร้านเพิ่นเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนฮอด สองทุ่มครึ่งเด้อ ส่วนวันอังคารเป็นวันหยุดเด้อจ้า วันอังคารอย่ามา ร้านตั้งอยู่หลังมอทางไปประตูเขียว ปักหมุดมาโลดรับรองไม่หลงแน่นอน อาหารแซ่บสถานที่สะอาด มีแอร์ด้วยนะไผบอกเคยมาฟ้าวมาตำกันจ้า